สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งวันวาเลนไทน์แล้วก็เทศกาลตรุษจีนค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเออเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางความรักบรรยากาศเนี่ยอบอวลไปด้วยความรักตลอดทั้งเดือนเลยค่ะออก็เลยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่ออจะเอาโครงการดีๆ โครงการหนึ่งเนี่ยมาแบ่งปันมาบอกต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ โครงการดีๆ โครงการนี้มีชื่อเรียกว่า Beg from Bed ค่ะโครงการนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร และอ้อเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้อย่างไร และที่สำคัญทุกคนเนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่ง สามารถแบ่งปันกับโครงการนี้ได้อย่างไร ยังไงเนี่ยติดตามกันต่อนะคะ ทุกช่องทางของเมื่อแม่ฉันติดเตียงค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ติดตามกันด้วยนะเร็วๆนี้ค่ะ